นะล่องน้ำน้ำเงินนะครับ
น้องไผ่จะมาเริ่มต้นแล้วจ้าพี่น้อง
ยางเตี้ย วารีหงทองหมู่14ครับ ล่องน้ำแดงนะครับล่องน้ำแดงตอนนี้ผู้จัดการทีมเรือกำลังจัดตัวครับ เดี๋ยวรู้กันศึกนี้ศึกใหญ่ ศึกชิงชัยโต้ลมหนาว จำนวน9ฝีพายครับ ไม่ต้องลาสาวตัดอ้อยนะสุมิตร แซวแซวแซว
กำลังจะไปเริ่มต้นจ้ะพี่น้อง
เชิญ
กองเชียร์หมู่7กองเชียร์หมู่14พี่น้อง
ใหญ่กิติทักท้วงมาถูกต้องแล้วนะครับ ยางเตี้ย 14
น้องสีแดงยังไม่มา
น้ำเงิน หนองไผ่แดง ครับทราบตามนี้นะครับ
ครับคู่ที่สองของวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง หนองไผ่รำของวันนี้
อันนี้หมู่14จะสีแดง
กองเชียร์อยู่ไหนเอ่ยกองเชียร์ ไอ้หมู่14เอ้ยมีอะไรยกกองอยู่นะ ของหมู่14ว่าเต็ม steam เลย ว่าอย่างไรนะครับที่
หมู่ 14สีแดง
ทางด้าน โอ้หมู่14มาเต็ม steam เลยเตรียมตัวตั้งแต่ตี 3จนหมด นะครับอยู่ทางด้านมุมเงินเด้อ เที่ยวจะขอไปถึงเนี่ย ทางด้านน้องไผ่นี่ เป็นการเฮเรือไปก่อนนะครับนี่ก่อนที่จะตั้งลำเรือลงมานะครับเป็นการเฮเรือ
สีแดงหมู่ 14 อันนั้นสี
ถ้าเป็นชาวเรือก็อารวายาเล่นี่แหละนะครับนี่
ที่อยู่ น้องไผ่
นะครับพวกเราก็ทั้งใน
ฟ้า
บ้านก็มีแม่น้ำนะครับอาชีพจริงๆก็คือลงทะเลนะครับเราอยู่ในน้ำตลอด
เดี๋ยวจะแข่งกัน
น่าจะเป็นอาชีพแล้วก็เป็น ความสำเร็จเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเป็นสิ่งที่ดีในเขตของบ้านเรานะครับอนาคตต่อไปอาจจะเป็นสถานที่ที่แข่งเรือ สู้กันกับชาวเมืองท่าตูมอย่างที่ท่านหัวหน้าใจแดนท่านพูดนะครับ
ครับขออนุญาตพูดเพียงสักครู่ครับยินดีต้อนรับครับ
กองปราบ
กับสาธิตจิตเจริญครับปลัด ผู้จัดการทีมเรือจากห้วยหวายครับ ไม่เสียเปรียบครับสนามแห่งนี้ ซื่อตรงเที่ยงธรรม ภายใต้การนำของอาจารย์แป้งพานี
พี่น้องคนแข่งกำลังจะมา
จับตาดูครับ ระหว่างศึกแห่งสายเลือด มาแล้วครับผู้ตัดสินปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับจำแล้วครับดีดีดี
มาแล้วมาแล้วจ้า
นี่แฝงนิดเดียวครับตอนนี้แฝงนิดเดียวนิดเดียวแบบนี้ผมจริงแฝงนิดเดียวแต่ว่าจะตั้งลำแล้วตั้งลำแล้วจี้เข้ามาโอ้ยตรงนี้ว่ายังไงเมื่อกี้สูสีกันมา50 เมตรแรก50 เมตรแรกรถไฟนำอยู่รถไฟนำอยู่นิดเดียว คู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีเพชรนาวาลำนาวาลำนาวาน้องไผ่หนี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 แบบนี้ผมจี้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 เข้ามาจี้เข้ามาเข้าจี้จี้จี้เข้ามาโอ้ยไปไปไป ขึ้นเรือขึ้นเรือครับไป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 
น้องไผ่นำอยู่แล้วจ้ะ
เอา น้องไผ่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 มาไงน้องไผ่วารีหกทองวารีหกทอง
<laughs>
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมครับ
โอ้ ปีคือเก่าพี่น้อง
สุดยอด
สุดยอด
เราจับภาพได้ชัดเจนมากสุดยอด้ครับ
โอ ยเปียกน้ำคือเก่าพี่น้อง
หนึ่งช่วงเรือหนึ่งช่วงลำเรือ โอ้โห เป็นทีมที่โคตร
อาจาดี
เก้า
นายท้ายเรือวิษณุนายจำปา นายใจชัยเต็มฝีพายกิติพลวาจาดีฝีพาย บุญพันธ์เผ่าพันธ์สมพรอนุพันธ์จิรวัฒน์เงินถมทองขันจันจร วีรชาติอุปถัมภ์ฝีพายนี่ก็เป็นรายชื่อของนะครับนาวาล้ำเลิศครับขอเสียงอีกครั้ง สุดยอดมากครับตอนนี้ก็ไหว้แม่นะครับย่านางเรือนะครับส่วนเทพชลธีศรีระเวียงครับ มาในเสื้อสีชมพูนะผู้จัดการเรือ เอาเรียกมาเลย ผู้จัดการเรือครับ นพพรไหมทอง
โอ้พ่อใหญ่บุญเพิงน้ำจะเนี่ย
นิยมภาคเพียรผู้ฝึกสอน
พ่อใหญ่บุญช่วยด้วยเออ
อมรเทพจำปาใสผู้ช่วยผู้ฝึกสอนรัฐธรรมนูญ บุญเสมียนนายหัวเรือนิคมที่ทองนายท้ายเรือฝีพายเกษมศักดิ์กองทอง
อันนี้หมู่เก้า
เกษมศักดิ์ประพร
บ้านระเวียง
วันที่7 ป่านนี้รู้กัน
หมู่หก
มีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น
ครับคู่ที่3ของวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างเทพชลธีศรีระเวียง
โอ้มีแต่วัยรุ่นเลยมีแต่วัยรุ่นเลยนี่วัยรุ่น
จากระเวียงหมู่ที่6นะครับร่องน้ำสีน้ำเงิน
เออ แต่วัยรุ่นเลยอ่ะ
พบกับ นาวารำเลิศทางของหมู่ที่9ร่องน้ำสีแดง
ไม่แต่ผู้บ่าว
คู่ที่3ของวันนี้ ใครจะคว้าแต้ม3แต้มไประหว่างเทพชลธีศรีระเวียงกับนาวารำเลิศ ช่วงนี้นักกีฬากำลัง หาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วหมู่เก้ากับหมู่
ไต่มาแล้ว จับแล้วผมต้อง จับแล้วเทพชลธีศรีระเวียงนาวารำเลิศมาแล้วครับมาแล้วล่องน้ำน้ำเงินหนีล่องน้ำแดงจี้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  ออกมาแล้วครับออกมาแล้วว่าไงรองน้ำน้ำเงินว่าไงรองน้ำน้ำเงินว่าไงเอาละครับเห็นแล้ว ไม่ยอมเลยเว้ยไม่ยอมศึกนี้ศึกใจศึกใจเหลาอาสาจัดให้สีฟ้าเวียหนี หนี หนี ทุกที่ทุกที่ ใจใจใจมาแล้ว
ทีมครับตัดสินยากมากเลยครับตอนนี้
ต้องดูที่คณะกรรมการยกธงครับ
ต้องดูที่ นะครับตอนนี้ 0.0 วินาทีเท่านั้นนะครับนี่คอยดูนะ
อ้าว
มองไกลๆไม่ใช่พระนะครับขออนุญาต
ตั้งแต่แม่
มาใน
สีแดง
ชุดทีมสีส้ม นะครับ มาในชุดทีมสี
ฝีพายแกงชนะโนชอ
มาเด็กกันเด้อเนี่ยบ้านแข่งเรือ
ยอด
มาแล้วยางเตี้ย
ซุ่มซ้อมมา2 อาทิตย์แล้วฮะ วันละ3 ชั่วโมง ในวันนี้จะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่าเดี๋ยวรู้กัน ร่องน้ำสีแดงนะครับสำหรับวารีเทพสนั่น เข้าร่องน้ำให้ถูก กองเชียร์ติดหมู่บ้านมาครับสำหรับ วารีเทพสนั่น
ผู้ที่จะได้ถ่ายภาพการข่าวประชาสัมพันธ์การแข่งขันเรือพายของอบต.
กองเชียร์หมู่ 7 กองเชียร์หมู่ 7 หมู่7 กำลังจะลงค่ะ
ระแงง ซึ่งคู่นี้ก็เป็นคู่สำคัญทีเดียว
หนี แดงหนีแดงหนีน้ำเงินน้ำเงินว่ายังไงแดงมาแดงมาน้ำเงินเข้าจี้จี้จี้เอาละครับ
เป็นนิดเดียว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 ตามมาเร็วๆมาแล้วไปแล้วตอนนี้คุกกี้สูสี5 เมตร 50 เมตร 50 เมตรได้ผ่านมาผ่านมาจะมาเมตรจะมาเมตรได้แล้วว่ายังไงโอ้ยตอนนี้ยังไม่รู้นะ
เอามาพี่หมูเอามาพี่หมูหรืออย่างเปี้ยหรืออย่างเปี้ยเอามาพี่หมูไม่ยอม
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมครับ
สุดยอด
พี่น้องคลิปนี้จงตัวนี้เด้อเชียร์หลายเมื่อย
รอ